สวัสดีครับวันนี้ A Black Magic Thailand ครับผมเอ่อหลวงพ่อครับเอ่อขออนุญาตดูยันนะฮะหลวงพ่อยันนี้ความเป็นมาอย่างไงฮะยันอันแรกที่เป็นสร้อยๆฮะสร้อยๆตรงคอ
เนี่ย นี่ สร้อยสังวานสักตั้งแต่ อายุสิบเจ็ดปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อ๋อ อ๋อสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
สักที่หลวงปู่ หลวงพ่อรอดนะ
อ๋อหลวงพ่อรอดที่ไหนฮะจังหวัด
นี่มันจะมีสัญญาเนี่ย หลวงหลวงพ่อรอดกรุงเทพนะ
จังหวัดนะฮะ อ๋อกรุงเทพเลยโอ้อันนี้สักนี่ตรงนี้ยากมากเลยนะฮะ
กรุงเทพนี่มีสัญญา
นะฮะแล้วก็
สักตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
เจ็บมากเลย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
สักตั้งแต่สมัยไอ้
นะครับ
ไปอยู่กรุงเทพนะเป็นวัยรุ่น
อ๋อไปอยู่กรุงเทพเป็นวัยรุ่นนะฮะอันนี้หลวงพ่อก็มีความเลื่อมใสในเรื่อง Black Magic หรือด้านมนต์ดำมาแล้วก็เรื่องสักยันต์มาหลวงพ่อชอบตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ชอบชอบชอบตั้งแต่สมัยวัยรุ่น
ครับผมครับผม
อ่าพวกแบบนี้ชอบของขลัง
โอ้อันนี้อันนี้ตัวอะไรครับหลวงพ่อครับเดี๋ยวขอดู
อันนี้มันกระรอกวะ
อ๋อมีกระรอกอันนี้เป็นวิชาสายไหนครับ
นี่ อันนี้ก็ครูบาอาจารย์สักให้นะ
อ๋อมีจิ้งจกมีกระรอก อ๋อครูบาอาจารย์สักให้
อ่าคือคือตอนเป็นตอนเป็นหนุ่มนี่ชอบ
นะครับ อ๋อชอบมากเลย
ตอนเป็นหนุ่มนี่ชอบมากๆเลยตอนนี้ก็ยังชอบอยู่เลย
อือฮึ อ๋อมียันห้าแถวด้วยมียันจิ้งจกของอาจารย์อะไรครับยันจิ้งจก
เออเออ อย่างที่จบในของเอ่อ เอ่อหลวงพ่อรอดนั่นแหละ
อ๋อหลวงพ่อรอดช่วยในเรื่องอะไรครับจิ้งจก
หลวงพ่อรอด นี่อาตมาก็เขาว่ามีเมตตานะ
อ๋อมีเมตตา
อันนี้เพิ่งมาสักไหม ห้าแถวนั้นก็สักใหม่
อาจารย์อะไรครับอันนี้อันนี้คืออะไรไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
ที่ไหนครับ
ไก่ฟ้านี่สักอยู่กับเขมรนะ
อ๋อที่เขมรเลยอ๋อไก่ฟ้า
ที่เขมร ไก่ฟ้า
อืม
ที่เสือตัวนี้ก็สัก หลวงพ่อรอด
อ๋อหลวงพ่อรอดโอ้รอดอย่างเดียวอันนี้โทษนะครับขออนุญาตถ่ายโอ้หนุมานก็มีนะครับ
หลวงพ่อรอดหมดละหลวงพ่อรอด เนี่ยหนุมานก็
หนุมานถวายแหวนมาฮะ
หนุมานเหาะหนุมานเหาะ
อ๋อหนุมานเหาะอันนี้หงส์ก็คือของมอญมาฮะ
นี่หง หงก็ของพวกเมตตา
อ๋อของพวกเมตตา
เมตตา
ด้านหลังมีไหมครับ
ด้านหลังก็มีนิดหน่อย
โอ้เดี๋ยวโทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง
ส่วนมากลงลงลงน้ำมัน
อ๋อลงน้ำมันอ๋อ
ลงน้ำมันหลวงพ่อฤาษี
มียันแปดทิศด้วยนะครับแล้วก็ยัน เอ่อพุทธซ้อนนะครับ อ่าธงที่เป็นรูปธงนี้ยันอะไรครับ
นี่ยันออกมาไม่ไม่ไม่มองไม่เห็นนะ
อ๋อมียันเสือด้วยนะครับโอ้โห
อืม
ดีมากเลยครับโอ้โห
นี่ ส่วนมากกรีดกรีดด้านหลังนี่เป็นหลวงพ่อฤาษีกรีดให้หมด
อ๋อหลวงพ่อฤาษีกิจหมดนี่คือเป็นศิษย์หลวงพ่อฤาษีด้วยนะครับแล้วก็เป็น
จะไม่ขึ้น หลวงพ่อฤาษี
อ่า
ศิษย์คนสุดท้องล่ะ
ศิษย์คนสุดท้องของหลวงพ่อฤาษี
สุดท้องหลวงพ่อฤาษี
จังหวัดอะไรครับ
นี่หนองบัวลำพูนะวัดภูน้อย
หนอง หนองบัวลำพูวัดคุณน้อยอ๋อ
วัดภูน้อยนากลางนะ
ภูน้อยนาการ
นี่แหละนี่แหละครับ
ครับผมครับผม
ตอนตอนนี้ท่านมรณภาพแล้ว
โอเค
ท่านมรณภาพ
อันนี้ให้ด
ถ้าไปถ้าไปก็เจอ
ูชัดๆหน่อยนะโอ้มีเสือมีหนุมาน มียันสร้อยสร้อยสังวานนี่ชื่อยันอะไรครับ
สร้อยสังวานก็เป็นสร้อยสังวานนี่แหละ
อ๋อสร้อยสังวานยันสร้อยสังวาน
นั่นสร้อยสังวาน
มียันกระรอกนะฮะผมไม่เคยเห็นเลยยันกระรอก
ให้กระรอก
อ่ามี
สมัยหนุ่มๆอันนี้
อันนี้ตัวอะไรครับ ตัวเสือ
แมว
อ๋อเป็นแมวยันแมวป่ามียัน
ยันแมวดำ
ยันแมวดำ
ยัน
ช่วยเรื่องอะไรฮะโชคลาภ
นี้ยันยันแมวดำสมัยก่อนอาตมาก็ให้มันเร็วไปเหมือนกับแมวอ่ะ
หากิน อ๋อให้
คือชอบเป็นนักเลงนักเลงหน่อยว่างั้นเถอะ
อ๋อนักเลงนักเลงหน่อยอ๋อครับผม
อ่า ตอนนั้นก็พวกไอ้ เสือไอ้ตีไอ้เต๋อพวกอะไรนะ
อ๋อตีใหญ่
ตีใหญ่พวกอะไรทำนองนี้คือ
อ๋ออยู่ในยุคตีใหญ่เลยนะ
อยู่ในยุคตีใหญ่สมัยก่อนอาตมาก็ไปเป็น
อ๋อแล้วเลย โลดโผนมา
วัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่นมา
วัยรุ่นชอบตีชอบต่อยชอบนักเลงนักเลงหน่อย
ครับผม อ๋อครับผม ครับผม
สมัยก่อน
ครับผม
ก็เลยสักพวกนี้
อ๋อเลยสักพวกนี้โอเค
ก็เลยสักมา
ครับผมครับผม
สมัยวัยรุ่นก็ยังว่าแหละเดี๋ยวนี้ก็แก่ตัวละก็มาบวช
มาบวช
อยู่วัดแบบนี้ละ
เข้าร่วมการสาวพักนะ
อ่าอยู่ก็สบายสบายใจ
ครับผม ครับผมครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
อ่าเจริญ